Set ที่3ครับของการแข่งขัน Volleyball นะครับเยาวชนหญิงช้างชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครับ ครั้งที่16นะครับวันนี้เนี่ยคู่ที่ เราถ่ายทอดสดกันนะครับเป็นคู่แรกเนี่ยเป็นการแข่งขัน ของ กลุ่ม C นะครับหรือว่าสาย C เนี่ยคู่ที่2ครับพบกันระหว่างเกาหลีใต้กับศรีลังกานะครับซึ่ง คู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านคาซัคสถานชนะฮ่องกงไปได้3-0 เซตนะครับ2เซตที่ผ่านมาครับเกาหลีใต้เอาชนะศรีลังกาไปขาดลอยเลยทีเดียวครับ25-16 เหมือนจะสูสีฮะ Set ที่2กลับมานี่ยับเลยทีเดียว25-9 คะแนนนะต้องดูว่า Set ที่3นี่จะสักกี่คะแนนครับสำหรับศรีลังกา ชุดสีเหลืองครับส่วนนี้ครับก็เริ่มมีการสลับสับเปลี่ยนบรรดา ตัวสำรองลงมาเล่นบ้างนะครับหมายเลข16ครับที่ไม่ได้ลงนะในตอนแรกก็ลงมาแล้วเหมือนกันนะครับทางด้านของคิมโดฮีครับหรือหมายเลข6ที่เปลี่ยนตัวลงมาในช่วงท้าย Set ที่2ตอนนี้ก็ยืนเป็นตัวจริงใน Set ที่3ครับฮาไฮจินนะ กัปตันทีมก็ไปนั่งแล้วครับคิมยีจีหมายเลข2ก็ลงมาครับหมายเลข4ตัวสำรองก็มาอีกคนครับโกเยริม หลักๆแล้วที่ดูจะพอจำได้นี่ก็จะมีทางด้านลิโบโรเฮียวยุนบีกับวางยุนจุงครับหมายเลข17
ครับ ก็มาดูกันว่า Set นี้ศรีลังกานะครับจะสามารถทำแต้มนะครับได้ดีกว่าเดิมหรือไม่นะครับ
โอ้โห ออกนำเร็วว่าศรีลังกาครับจังหวะนี้รับบอลแรกพลาดครับลิโบโรครับเฮียวยุนบี
2 Set ที่ผ่านมาครับเกาหลีใต้นี่ครับเอาชนะได้ทั้ง2 Set นะครับ25-16 และ 25-9 นะครับ
เสิร์ฟครับศรีลังกาบอลแรกรับมาดีคราวนี้ดีมาหัวเสา ตีแม่ ตีมันเหมือนไม่เต็มครับแต่ว่าตีลูกนี้กลายเป็นบอลพอดีพอดีย้อยลงตรงเส้นข้างนะฮะ โกเยริมมาหมายเลข4ก็ยิ้มเขินๆและลูกนี้ตีไม่ดีเท่าไหร่ บอลแรกกระแทกมาแรงครับ ลูกนี้ก็ถือว่าสติดีครับล้มตัวแล้วก็ปัดออกมาได้ครับบอล2แต่ว่า ไม่ได้บุกกระโดนเขาสวนกลับเสียแต้มอีกครั้งนึงเกาหลีใต้ครับได้แต้ม ชองดาบูนครับหมายเลข9วางยุนจุงครับเสิร์ฟ โอ้ย รับไม่ขึ้นครับ คราวนี้เป็นทางด้านกัปตันทีมพลาดบ้างครับกาซุนี เสิร์ฟต่อครับวางยูนจุง เริ่มห่างแล้ว 3-1 แล้วค่อยๆหนีอุ้ยแรงครับลูกนี้ชัดเจนเลยทีเดียว ออกไปเยอะฮะ ศรีลังกาตามมาเป็น2-3ส่วนมากยังได้แต้มจากการพลาดเองของเกาหลีใต้ซะส่วนใหญ่อะ
ใช่ครับ เกาหลีใต้นี้ก็ได้แต้มจากการที่ศรีลังกาพลาดเองด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ กาสุนีทารุกาครับเสิร์ฟลูกนี้เกาหลีใต้ต้องแก้ไขครับโกเยริม จังหวะแก้ไขไม่มีอะไรก็ยังเป็นแต้มฮะ
ระยะยืนนะครับห่างเป็นช่องเลยครับ จังหวะนี้เพื่อนก็ตามขึ้นไปไม่ทันครับทางด้านของทิลินีวาสนา 4-2 คะแนนครับ
เกาหลีเสิร์ฟฮะบอลแรกรับมาลูกนี้สวยครับดีไปหัวเสาขึ้นเร็วฉลับบล็อกอ้าวเกาหลีลองไว้ได้ ไฮซายมาโกเยริมขึ้นเร็วทันทีครับ ก็บอลหัวเสานะแต่ว่า ค่อนข้างต่ำนิดนึงนะต้องเข้าเร็ว ไม่ได้ตีอีกแล้วครับศรีลังกา หาไฮจีนให้มาตัวเซตปล่อยลูกนี้ไหลหลังตีไม่ได้ครับเลยมือไปนิดนึงครับจังหวะ วิ่งอ้อมหลังตัวเซตของจองดาวูน หมายเลข6นี่ตัวเซตนะครับ ขออภัยครับหมายเลข16นะครับตัวเซตคิมโดฮี อัปสราครับเสิร์ฟ บอลแรกรับมา โอ้ยวิ่งหน้าตั้งแล้วลูกนี้ต้องแก้ไข ศรีลังกาให้มาแม่เหมือนจะทับมาลูกนี้ ก็พอถูไถครับแล้วก็ได้แต้มด้วยฮะจังหวะขึ้นตีของทิลินีฮะ คิมยีจีมาสักครู่ไม่ได้มองไกลๆคล้ายๆหวังยี่เหมือนของจีนเลยครับคิมยีจี บอลสั้นปัดมาลูกนี้ยังรองไว้ดีดมาแดนหลังแก้ไขครับ ติดเทียวยุนบีหัวเสาอีกทีหนึ่งโกเยลิมลูกนี้ผู้ตัดสินว่าไงฮะ ก็เท่ากับว่าไม่โดนมือบล็อกนะครับไปโดนขอบเน็ต
ฆ่าไม่ตายครับแต้มก่อนที่จะขึ้นไปในช่วงเวลานอกทางเทคนิคของเกาหลีใต้นะครับขึ้นมา5-5 แล้วครับ
อัปสราเสิร์ฟลูกนี้เกาหลีใต้รับมาดี ตัดเข้ามาตีบีหลังก็ ช้าไปหน่อยครับทางด้านของโกเยริม ต้องขอโทษขอโพยเพื่อนฮะ เอาครับ คราวนี้ตีดีครับทางด้านของเกาหลีใต้ครับแก้ตัวได้สำเร็จครับโกเยริม กลับมาสู่สีกันอีกครั้งครับ Set ที่3 6-6 เท่ากัน ส่วนหนึ่งก็มีตัวสำรองลงมาหลายคนนะเกาหลีใต้เลยทำให้เกมมันดูจะ อืดๆลงไปฮะโกเยริมครับเสิร์ฟ บอลแรกรับมา ไม่ทันครับวิ่งไล่ก็ไม่ไหวออกข้างไปฮะ ลิโบโร่ครับมีปัญหาเยอะเลยฮะการรับบอลแรกของศรีลังกาครับมาดูวันที โกเยริมเสิร์ฟต่อ บอลแรกยังแรงออกหลังครับคราวนี้ ศรีลังกาไม่ยอมให้ทิ้งห่างครับจี้ติด7-7 คะแนน บอลแรกครับเฮียวยุนบี ดีมาหัวเสาขึ้นเร็วตีลูกนี้ แรงจริงครับคิมยีจีครับตีอัดบล็อกหงายหลังเลย
ก็เป็นทางด้านของเกาหลีใต้ครับที่ทำแต้มเข้า วินนะครับในการ พักเวลานอกทางเทคนิคก่อนนะครับ แต้มนำอยู่8-7 คะแนนครับ
ก็ นี่ครับจังหวะขึ้นบล็อก โดนเต็มเต็มฮะ ลงมานี่ก็เสียหลักครับแล้วเห็นบอลตกใส่หน้าอกก็พยายามจะคว้าต่อกันเลยล้มลงไป
ถือว่าสูงที่สุดในทีมแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้หมายเลข2ครับคิมยีจินนะครับ182 เซนติเมตรนะครับ จังหวะเทคขึ้นตบนะครับก็ สูงถึง280 เซนติเมตรนี่ครับเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นฮ่องกงครับ เราต้องมาดูฟอร์มการเล่นด้วยนะครับของทั้ง2ทีมครับไม่ว่าจะเป็นศรีลังกาแล้วก็เกาหลีใต้นะครับ เพราะว่าก็อยู่สายเดียวกันนะครับในสาย4
กลับลงมาเล่นกันต่อฮะ8-7 สูสีครับ Set นี้ หัวเสริมเกาหลีใต้ครับจองดาวุน รอสัญญาณนกหวีดอยู่ครับจองดาวุน บอลแรกรับมาห่างตัวไปนิดนึงครับต้องวิ่งไปแก้ไขยกมาหัวเสาขึ้นเร็วลูกนี้โหนตีออกไปเองอีกครับทางด้านของทิลินีฮะ ออกไปเยอะครับไม่โดนใครเลย สต่อครับจองดาวูน ขึ้นลูกนี้สวยครับแล้วตี ผู้ตัดสินอ้าวบอกออกไปอีกครับ ให้เป็นแต้ม มีการเปลี่ยนแปลงคำตัดสินครับขออภัย ตอนแรกส่งสัญญาณให้เกาหลีใต้แล้วอยู่พลิกมาให้เป็นทางด้านศรีลังกาได้ สายชินีครับเสิร์ฟ ตอนแรกรับมาดีครับ ให้สั้นลูกนี้หยอดลงไปตรงกลางพอดีครับคิมยีจี เอาครับตัวเซตสำรองลงมาเสิร์ฟคิมโดฮี ตีลูกนี้ย้อยครับแต่ว่าลิเบโรรับมาดีแล้วดีมาหัวเสาสวนคือติดขอบเนตอีกครั้งครับชิลินี พอดีลานีรับบอลแรกได้นี่เพื่อนก็ ตีเสีย ล้นครับ เกาหลีใต้หยอดมาลูกนี้ลงไปอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะขึ้นหยอดของวางยุนจุง เริ่มหนีห่างบ้างแล้วตอนนี้เกาหลีใต้ฉีกมาเป็น 12-8 ครับ ต้องเรียกเวลานอกครับทางด้านผู้ฝึกสอนของศรีลังกา เล่นไปเล่นมาก็ค่อยๆเหนือกว่านะครับทางด้านของ เกาหลีใต้
ก็เป็นมาตรฐานนะครับที่ดูสูงกว่าครับ เกาหลีใต้ แต้มในเซตแรกครับ 25-16 เซตที่2ครับ 25-9 และการแข่งขันในเซตที่3นะครับตอนนี้ก็นำอยู่ 12-8 คะแนนนะครับ คุณผู้ชมนี้ก็สามารถชมการถ่ายทอดสดนะครับผ่านทาง SMM TV กันได้นะครับตั้งแต่วันที่1ถึง9นะครับ เริ่มทำการถ่ายทอดสดในช่วงเวลา 16 นาฬิกานะครับ ใครที่ติดจานดำนะครับ PSI นี่ก็กดไปที่ช่อง 132 นะครับกล่อง GMMZ นะครับ128 นะครับกล่อง Sunbox ครับช่อง 174 แล้วก็ในรอบชิงนะครับในรอบรองนะครับแล้วก็รอบชิงครับวันที่8ถึง9ตุลาคมนะครับก็จะมีสดนะครับผ่านทางช่อง 9 นะครับโมเดิร์นไนน์ด้วยนะครับ
เกาหลีใต้นำอยู่5คะแนนนะตอนนี้ 13-8 เกาหลีใต้ยังเสิร์ฟอยู่ครับตัวเซตเนี่ยคิมโดฮี ลงอีกแล้วครับแม่ วิธีบอลเหมือนจะออกครับแต่น้ำหนักนี่มันพอดีพอดีครับมุดลงพอดีข้างหลัง หนีไปเป็น 14-8 ครับเกาหลีใต้ คราวนี้กระแทกบอลมาดีนะครับดีมาก พยายามจะให้เพื่อนตัดเข้ามาตีด้านในครับมาไม่ทันครับสุดท้ายต้อง อัดข้ามไปแล้วออกเยอะครับทิลินี ทีมโดฮีครับเสิร์ฟ ตอนแรกรับมา สวยนะครับลูกนี้ขึ้นหัวเสาตีลูกนี้ฉลับบล็อกครับ ทางด้านของกาสุนี รองไว้ได้แล้วสวนขึ้นมาคิมยีจียังติดบล็อก คิมยีจีอีกครั้งหนึ่งก็ยังติดบล็อก ทีที่3คิมยีจีแม่ รับล้นปั๊มแย่งกันแล้วเป็นเกาหลีใต้ครับได้แต้มจนได้
The second technical timeout.
เวลานอกทางเทคนิคครั้งที่2ของ Set ที่3เนี่ยเกาหลีใต้นำศรีลังกาอยู่16-8 คะแนน
ก็น่าสนใจนะครับจังหวะที่คิมยีจีครับนี่ขึ้นจังตีนะครับ3ครั้งเลยทีเดียวนะครับครั้งแรกติดบล็อกนะครับครั้งที่2ติดบล็อกแล้วก็ก่อนที่จะหยอดนะครับ นี่ครับอีกครั้งหนึ่งก็ตีไปแดนหลังนี่ ก่อนที่บอลจะล้นแล้วก็ทางด้านของเกาหลีใต้ครับชิงจังหวะได้ 16-8 คะแนนครับ
ก็สบายๆครับบรรยากาศของเกาหลีใต้ครับถือเป็นการได้พักไปในตัวเลยครับนัดแรก
ครับ
The end of the second technical timeout.
กลับลงเล่นกันต่อครับเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่2หมดลงแล้วนะครับใน Set ที่3ยังเสิร์ฟต่อครับคิมโดฮี ตอนแรกรับมาคราวนี้ดีครับดีดมาแดนหลัง ตีประคองข้ามมายังรองไว้ได้ แล้วใส่บอลสั้นตรงกลางครับติดลิเบโร สวนคืนมาคราวนี้ก็ยังติดครับสู้กันสนุกแต้มนี้ สุดท้ายก็เรียบร้อยครับโดยทางด้านคิมยีจีคนเดิม
นี่ครับรูปร่างสูงใหญ่นะครับ182 เซนติเมตรนะครับเมื่อสักครู่นี้หมายเลข2นะครับคิมฮีจี
พลาดง่ายอีกแล้วครับศรีลังกาอีกครั้งหนึ่ง
จังหวะนี้ก็เหมือนจะพยายามจะหยอดนะครับธีรณีวาสนา แต่ว่าบอลนี้ไม่ข้ามเน็ตนะครับเอาครับเกาหลีใต้นำ18-8 คะแนน
เสิร์ฟต่อครับแล้วคราวนี้ออกบ้างแล้วคิมโดฮีครับ บอลพุ่งแรงออกหลังไปให้นิดเดียว บอลแรงออกหลังคืนกลับมาเหมือนกันครับทางด้านของศรีลังกา แม่ เพิ่งได้แต้มไป แป๊บเดียวครับเสียคืนเลยทีเดียว บอลแรกไม่เข้าอีกแล้วครับทางด้านศรีลังกาแล้วก็พลาดง่ายๆเลยครับ เสียงเวลานอกครับเรียกเวลานอกแก้เกมฮะทางด้านศรีลังกาโดนหนีไปเป็น9-20แล้วนะครับ11แต้มด้วยกัน ค่อยๆโดนหนีไปเรื่อยๆฮะ
ก็สำหรับใครที่คิดถึงทีมไทยบีนะครับที่เรียกกันนะครับหรือว่าทีมยุวชน นะครับน้องๆก็ได้เดินทางกลับไปฝึกซ้อมนะครับที่โรงเรียนบดินทร์เดชาแล้วนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะเตรียมทีมไปแข่งขันในรายการต่อไปนะครับก็จะเป็น Volleyball นะครับยุวชนหญิงนะครับชิงแชมป์แห่งเอเชีย นะครับที่เมืองเฉินตุงประเทศจีนนะครับก็จะออกเดินทางนะครับในวันที่10นะครับก็เริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่วันที่12ถึง18นะครับ
ครับ
ส่วนใครที่อยากจะ ติดตามผลงานนะครับ หรือว่าความเคลื่อนไหวของทีม Volleyball นะครับตั้งแต่ทีมชุดใหญ่นะครับจนถึงชุดเล็กก็สามารถเกาะติดนะครับในรายการ Volleyball Corner นะครับหรือว่าจะเป็นทางช่อง SMM TV นะครับ แล้วก็มีความเคลื่อนไหวนะครับทุกชนิดกีฬานะครับที่นำมาฝากให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามชมกัน
อีก4แต้มฮะปิดแมตช์นี้แล้วครับทางด้านของเกาหลีใต้นำอยู่21-9 คะแนนครับคิมยีจีเสิร์ฟ บอลแรกดีดมาไม่ดีเท่าไหร่ยกไปหัวเสาต้องแก้ไขครับอัปสรา ลองไว้ได้แล้วสวนคืนจากหัวเสาเช่นเดียวกันโดยโกเยริมครับเรียบร้อยฮะ22-9เสิร์ฟต่อฮะทางด้านของคิมยีจี บอลแรกอัปสรารับมาแล้วดีไปหัวเสาลึกไปหน่อยต้องชกนั่นแหละฮะ คิมยีจี มาให้โกเยริมประคองข้ามไปก่อนบอลแรกลดอีกแล้วโดนปั๊มสู้กันอยู่ฮะ โกเยริมตีอีกทีคราวนี้แม่ สะบัดข้อมือแรงไปหน่อยฮะหลุดออกมาหลังไป10-22ครับ ชิโรมานีเสิร์ฟ ออกครับ 23-10 ต้องดูว่าจะปิดเซตแล้วก็ปิดแมตช์ได้หรือเปล่าครับวางยุนจุง แม่ ไม่ได้ครับเสิร์ฟพลาดไปเอง ศรีลังกาตามมาเป็น 11-23 เฮียวยุนบีลงมาครับ กาซูนีเสิร์ฟฮะ ออกไปครับแม่ ช่วงนี้เสิร์ฟทิ้งเสิร์ฟขว้างทั้งคู่ครับ set point และ match point ของเกาหลีใต้ฮะ 24-11 หาไฮจริงครับลงไปเสิร์ฟ เคาะเบาๆติดเน็ตเหมือนกันอ้าว
เนี่ยคงเป็นปัญหาที่ หัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับต้องนำไปแก้ไขนะครับ จังหวะเสิร์ฟเสียเองบ่อยนะครับของเกาหลีใต้
อับสลาครับ ติดเน็ตคืนครับโอ้โห 3-4 แต้มหลังนี่ติดเน็ตกันหมดนะฮะแล้วก็เรียบร้อยครับเซตนี้เกาหลีใต้ชนะศรีลังกาไปได้อีก
ครับ
25-12 คะแนนครับส่งผลให้รวม 3 เซตนะครับทางด้านของเกาหลีใต้ครับเอาชนะศรีลังกาไปได้สบายๆเลยครับ 3-0 เซตครับ 25-16 25-9 แล้วก็ 25-12 นะครับส่งผลให้เกาหลีใต้เก็บชัยชนะนัดแรกของการลงประเดิมสนามในรายการ Volleyball เยาวชนหญิงช้างชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 16 ได้อย่างสวยงามครับขณะที่ศรีลังกาก็คงต้องกลับไปแก้ไขกันต่อไปนะครับ โดยนัดต่อไปของกลุ่มนี้นะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยคาซัคสถานจะพบกับศรีลังกาแล้วก็ฮ่องกงจะพบกับเกาหลีใต้นะครับซึ่งศรีลังกายังพอมีโอกาสอยู่นะครับถ้าพรุ่งนี้ชนะคาซัคสถานได้สำเร็จนะครับส่วนเกาหลีใต้ เจองานไม่หนักอีกแล้วครับฮ่องกงนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังจบเกมครับแหม นักกีฬาเกาหลีใต้ก็เดินมาเล่นกับมัสคอตของเรานะครับทาง รายการนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักเบรกกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามกันต่อครับสำหรับการถ่ายทอดสด Volleyball เยาวชนหญิงช้างชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 16 นะฮะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะวันนี้ 18 นาฬิกาได้ชมแน่นอนครับทีมคู่ของสาวไทยครับปะทะกับอิหร่านช่วงนี้พักสักครู่ครับ